ได้ให้ถือผู้สี่ผู้หาผู้หกเด้อสำหรับผมในรางวัลที่หนึ่งผู้เดียวเด้อสาธุ
<laughs> มาเอาต้นไม้ออกให้นะ
เอาต้นไม้ออกให้ย่างดีได้เนี่ยเห็นว่าเนี่ยครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมวันนี้ก็แอด ก็ได้มาอยู่ที่วัดโพบ้านจานนะครับ วันนี้ครับได้ มาตัดต้นไม้ครับวันนี้ครับมาตัดต้นไม้ออกจากวัดนะครับ เลขเด็ดน้ำหลวงพ่อครับ ได้หลวงพ่อบอกแล้วครับหลวงพ่อว่าหลวงพ่อฝันดีครับวันนี้ หลวงพ่อเราฝันดีแล้ว ให้เฮ็ดเบียกก่อนพระจะบอกตัวดีระวางท่าน นะครับ นะครับเพื่อได้โชคได้ลาภ ทะเบียนรถครับมานี่ คุณครับหลวงพ่อ เรานั่งอยู่คุณครับ เราว่าเราฝันดีครับมื่อนี้เราจะบอกเลขอยู่ครับมื่อนี้เราจะบอกเลขอยู่ เรานั่งคุมงานครับหลวงพ่อมื่อนี้ เรานั่งคุมงานอยู่ ต้นมะขามเทศต้นใหญ่ครับมื่อนี้ต้นมะขามเทศต้นใหญ่หลายปีแล้วครับ พอดีทางวัดจะได้ สร้าง ศาลาอีกหลังหนึ่งครับเลยตัดต้นไม้ลง ครับหลวงพ่อเรา นั่งขาไขว้ห่างสบายเข่มแล้วนั่งคุมงานครับ ครับผมเดี๋ยวแอด จะ พาท่านผู้ชมเข้าไปขอโชคขอลาภมันหลวงพ่อครับเรานั่งยิ้มปุยๆอยู่บนครับ <laughs> เดี๋ยวพาเข้าไปขอโชคขอลาภขอเลขกันแล้วครับ ได้ยินข่าวแล้วว่าเราฝันดีโพด เราฝันดีครับนะ เรามาเราจะบอกตอนนี้ว่าบุ๊เดี๋ยวเข้าไปถามมันนะครับอีกสักน้อยก่อน ตัดได้แล้ว ตัดงานได้แล้ว ย่างสูงครับพี่น้อง ปลอดภัยไว้ก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
ใส่สเตย์เราฮัดไปใส่ คืองางหลังเห็นบ่
ข้างหลังข้างหลัง เราไว้ข้างหลัง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว เปาะแปะเปาะแปะแล้ว เออ บ่แตกองค์บ่แตก องค์บ่แตก บ่ เรียบร้อยประตูของ <laughs> ซ้อมได้อยู่
ได้ ให้ถือผู้สี่ผู้หาผู้หกเด้อสำหรับผมในรางวัลที่หนึ่งผู้เดียวเด้อสาธุ
<laughs> มาเอาต้นไม้ออกให้นะ
เอาต้นไม้ออกให้ย่างดีได้เนี่ยเห็นว่าเนี่ย ครับ
มันตัวหมุนงงมันเนี่ย
อะไร
อันนี้หลวงปู่ยังก่อนเนี่ย
หลวงปู่ยังถามอาจารย์หลวงปู่ยังครับเนี่ย
อันนี้หลวงปู่ยังก่อน นี่แม่สารหลวงปู่ยัง นี่แม่สารหลวงปู่
โอ้หลวงพ่อจำปา
โอ้หลวงพ่อจำปาเขาเนี่ย
หลวงพ่อจำปาจะไปบอกอ่ะได้จังได้ก็ได้แต่ละ ฟื้นได้ให้ถึงรางวัลที่3ที่4ที่5ไปสำหรับผมรางวัลที่1เด้อ หลวงพ่อจำปา <laughs> แล้วก็จัดถือใจ หลวงพ่อบ่พอใจบ่ได้รางวัลที่หนึ่งก็รับคนมาให้หาไปหาเมาบ่นะ
ของแท้ของแท้
เป็นคนรับได้บ่ได้แอม
ตัดต้นไม้ออกจากโบสถ์นะครับ
ตัวมันที่ขาดจะก็เจ้าเจ้านี้ลงเขาเอาลงนี่เดี๋ยวไปลงมันเดี๋ยวมันดีจะของ
ครับผม หลังจากตัดต้นไม้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาไปเอาโชคเอาลาภนำหลวงพ่อนะครับ เราว่าที่เขียนให้อยู่ เดี๋ยวเราเขียนให้นะครับ เดี๋ยวไปเอากันนะครับผม ตัวเลขกับหลวงพ่อนะครับ ไปเอากันเลย ตัวเลขได้โชคได้ลาภกันนำกันเด้อครับ พี่น้องเด้อ วันที่ 16 นี้ มาตัดต้นไม้ให้หลวงพ่อครับ อยู่วัด เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาเอาตัวเลขนำกัน นี่ครับผม ได้มาแล้วนะครับเด้อ ตัวเลขนำหลวงพ่อ เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งอยู่ มาลักเปิดเบิ่งครับ นี่เด้อครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ท่านผู้ชม แฟนช่องแฟนคลับ เบิ่งกันนะครับ ตัวเลขหลวงพ่อเราให้มาในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 63 นะครับผม ก่อนอื่นก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อ ครับ สิ่งสำคัญก็คือกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปนะครับ ได้ทำความดี ได้ทำบุญนะครับ มาตัดไม้แล้ว เราก็ว่าเฮ็ดงานก่อน ค่อยเอาตัวเลขนะครับ ตัวเลขเราก็ได้มาแล้ว ตัวเลขหลวงพ่อเด้อครับเด้อ เนี่ยตัวเลขหลวงพ่อ ชัดบ่ครับนี่ ชัดบ่ครับ นี่นะครับผม ตัวเลข 486 864 86 64 84 นะครับ ตัวเลขแอดจะบ่ขึ้นให้ไว้โดนนะครับเด้อ ครับ บางเทื่อมันก็ผิดกฎช่อง YouTube นะครับเนาะ บางเทื่อก็ผิดกฎเพิ่นนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็เตือนมาเรื่อยนะครับ การโชว์ตัวเลข แอดจะขึ้นให้เป็นบางครั้งบางคราวนะครับ แบบให้ทุกท่านแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ นี่ครับผม ตัวเลขหลวงพ่อนะครับเด้อ หลวงพ่อวัดโพธิ์ เพิ่นให้ตัวเลขไว้นะครับ ให้ทุกท่านแคปหน้าจอเอานะครับ แอดจะขึ้นบ่โดดไปให้โดน โอเคนะครับ ตัวเลขหลวงพ่อในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 63 นะครับ ลองเอาไปลุ้นกันเบิ่งนะครับเด้อ ลองไปหาซื้อสลากกินแบ่งไว้นะครับ เพื่อมีโชคมีลาภกับหลวงพ่อนะครับ ก็สุดท้ายนี้ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ในวันที่ 16 พฤษภาคม 63 นะครับ แอดก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชม และก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม ดูอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม กดไลค์กดแชร์ มาให้แอดนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ